และนอกจากแก้แมลงสัตว์กัดต่อยนะคะ หลิงขอเมาส์อีกว่ายังแก้งูสวัดได้ดีเลย แม่สามีของหลิงนะคะ เป็นชาวต่างชาติเนาะแกเนี่ยก็เป็นงูสวัดนะคะ ก่อนกลับบ้าน <laughs> เขาก็ไม่รู้ว่าจะทายาอะไรหลิงนะคะ ก็เลยอยากจะโชว์ skill ให้กับแม่สามีนะคะ ว่าหลิงเนี่ยเรียนแพทย์แผนไทยนะคะหลิงก็เลย สวัสดีค่ะหลิงหลิงจากเพจสวนแดงจินดานะคะ เพจสำหรับคนที่รักสุขภาพรักสมุนไพรนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะ ขอมาบอกเล่าประสบการณ์อีกแล้วหลิงนี่เป็นบ่อยมากเลยนะคะ ก็คือหลิงขายต้นไม้นะคะ ปลูกต้นไม้เนี่ยก็เป็นธรรมดานะคะ ที่จะต้องมีแมลงนะคะ มากัดมาต่อยเราบ่อยนะคะ เราทำสวนนั่นเอง หลิงจะมาบอกพืชสมุนไพรตัวหนึ่งที่ช่วยแก้แมลงสัตว์กัดต่อยได้ดีเยี่ยมเลยค่ะ เพียงแค่ 5 วินาทีเท่านั้นเอง และนอกจากแก้แมลงสัตว์กัดต่อยนะคะ หลิงขอเมาส์อีกว่ายังแก้งูสวัดได้ดีเลย แม่สามีของหลิงนะคะ เป็นชาวต่างชาติเนาะแกมาเยี่ยมลูกนะคะ แล้วแกเนี่ยก็เป็นงูสวัดนะคะ ก่อนกลับบ้านอยู่ที่สวนกับหลิงนะคะเขาก็ไม่รู้ว่าจะทายาอะไรนะ จะกินยาอะไรหลิงนะคะ ก็เลยอยากจะโชว์ skill ให้กับแม่สามีนะคะ ว่าหลิงเนี่ยเรียนแพทย์แผนไทยนะคะ หลิงก็เลยไปหยิบเสลดพังพรตัวเมียค่ะ หรือพญาวานอนนั่นเองค่ะ เอามากำมือหนึ่งนะคะ แล้วหลิงก็เอามาตำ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 ในตำราเขาบอกว่าให้ผสมกับเหล้าแต่หลิงไม่ได้ผสมค่ะหลิงผสมน้ำนิดนึง แล้วก็เอาตัวนั้นนั่นแหละค่ะมาพอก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 แต่ว่าเขาไม่ได้กินยาอะไรนะคะ เอาแค่ตัวเสลดพังพรเนี่ยพอกเก็บไว้ จากนั้นนะคะ ประมาณ 3 วันมันก็รู้สึกว่ามันแห้งก็คือ 1 คืนเนี่ยคือที่มันเป็นสีแดงเพราะว่าเหมือนเป็นพิษของงูสวัดนะคะ มันแพร่กระจายใช่ไหม1 คืนคือสีแดงเนี่ยมันยุบลง แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบหายแห้งสนิท แต่พอผ่านไป3 วันคือมันไม่ได้อักเสบ มันไม่ได้รู้สึกว่าร้อน ไม่ได้รู้สึกว่าแสบ เพราะปกติเนี่ยงูสวัดมันต้องแสบต้องร้อนใช่ไหมคะ แต่นี่ก็คือรู้สึกว่าเริ่มเป็นเนี่ยก็คือหลิงเอาตำตำแล้วก็ใส่เลย แล้วเสร็จแล้วก็คือหลังจาก 7 วันก็คือแผลนั้นแห้งเป็นสะเก็ดเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ แม่สามีก็ประทับใจเรามากนะคะ แล้วแกก็เลยหันมามองสมุนไพรไทยนะคะ และแกก็เชื่อในทุกคำที่หลิงพูดนะ เพราะว่าหลิงก็ใช้หลักทางธรรมชาตินะคะ หลักทางวิทยาศาสตร์มาผสมแล้วก็บอกแกเนาะว่าไอ้ตัวนี้มันดีเพราะหลิงก็เคยใช้มาก่อนแล้วนะคะสรรพคุณของเขาเนี่ยก็มีเยอะเหมือนกันนะคะเสลดพังพรเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามี2ตัวมีตัวผู้และตัวเมีย ตัวเมียนะคะจะออกเป็นต้นสีเขียวนะคะ ใบจะอ่อนๆนะคะ เป็นป้องๆแบบนี้นะคะ ตัวผู้นะคะเขาจะมีหนามนะคะ แล้วก็จะเป็นออกแบบลายม่วงๆแบบนี้นะคะเขาก็จะมีหนามเนาะมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ถ้ามีหนามเป็นตัวผู้ ไม่มีหนามสีเขียวเป็นตัวเมียนะคะ หลิงจะพูดเกี่ยวกับตัวเมียก่อนนะคะ ตัวเมียเนี่ยถ้าเราเอา1กำมือนะคะ ไปตำนะคะ ผสมกับน้ำมันงาหรือว่าน้ำมันมะกอก ไอตัวเนี้ยก็จะช่วยลดอาการน้ำร้อนลวกแผลพุพองค่ะ 10-15 ใบ เอามาตำนะคะ ผสมกับน้ำซาวข้าว และสมัยก่อนเขาก็จะมาพอกหัวค่ะ เขาไข้พิษไข้การบางตัวนะคะ แก้พิษร้อนพิษดับไข้ ที่จริงเสลดพังพอนตัวเมียมีอีกชื่อหนึ่งคือพญายอ คนภาคเหนือเขาเรียกพญายอ เขาจะเอายอดเนี่ยนะคะ ไปใส่ในแกงหน่อ ใครที่มีตัวนี้ติดไว้ที่บ้านวันหลิงว่าเป่งมากๆเลยค่ะ ส่วนตัวผู้นะคะ เขาก็นิยมปลูกนะคะสรรพคุณคล้ายๆกันนะคะ แต่ไอตัวผู้เนี่ยเขาจะมีเชื่อนะคะว่าถ้าปลูกเสลดพังพอนตัวผู้เนี่ยเขาจะป้องกันงูนะคะ เพราะว่าพังพอนเนี่ยสามารถ สู้กับงูได้นะคะ แต่มีลูกค้าคนหนึ่งเขาก็มาเล่าอีกนะคะว่าขนาดโดนงูกัดนะคะ เขาก็เอาตัวเนี้ยทั้งต้นนะคะตำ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 ผสมกับเหล้าน้ำนะคะ เขากินพอกตรงที่งูกัดนะคะฤทธิ์ยาของเสลดพังพอนตัวผู้เนี่ยจะไปฆ่าฤทธิ์งูค่ะ และหลังจากนั้นเขาก็ไปหาหมอเขาก็ไม่เป็นอะไรเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะกับสมุนไพร2ตัวนะคะเสลดพังพอนตัวผู้ตัวเมียนะคะ หากใครชื่นชอบนะคะ และประโยชน์มีสาระดี ก็อยากจะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็สามารถกดได้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หลิงหลิงนะ วันนี้หลิงหลิงขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย